สวัสดีครับ มีข่าวอุบัติเหตุหนึ่งที่เชียงใหม่เร็วๆนี้ จากไทยรัฐออนไลน์นะครับเอ่อฟังดูเหมือนอุบัติเหตุทั่วไปนะ รถชนวัว แต่พอเรามาดูข้อมูลกันดีๆแล้วเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลยครับ เราจะมาลองคุยกันในรายละเอียดดู เรื่องมันเกิดคืนวันที่ สี่ มิถุนายนแถวๆหน้าห้างดังที่สันทรายครับ คุณเอ็มอายุ ยี่สิบแปด ขับกระบะมา แล้วจู่ๆก็มีวัวตัวเมียตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้าออกมาเลย ชนเต็มๆครับ รถนี่ด้านหน้าพังยับเลยนะ แต่ว่าโชคดีที่คุณเอ็มเขาไม่เป็นอะไร
ค่ะ แต่เรื่องน่าเศร้าคือวัวตัวนั้นนะคะ บาดเจ็บหนักมาก สุดท้ายก็เสียชีวิตไป
ใช่ครับ น่าสงสารมาก
คือเรื่องนี้อย่างที่คุยกันนะคะ มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุรถชนสัตว์ธรรมดาธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนปัญหาที่เอ่อซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ทั้งเรื่องความปลอดภัยบนถนนเอง การดูแลปศุสัตว์ในเขตที่ใกล้เมืองมากขึ้น แล้วก็แน่นอนเรื่องความรับผิดชอบที่ตามมา ซึ่งอืมก็เป็นประเด็นตลอด แถมยังมีเรื่องสภาพแวดล้อมตรงจุดเกิดเหตุอีกนะคะ อย่างเรื่องไฟส่องสว่าง
ใช่ครับครับ อ่ะ ลองมาลงรายละเอียดตอนเกิดเหตุกัน คุณเอ็มเล่าว่าขับมาปกติเลย แล้ววัวมันพรวดออกมาจากข้างทาง คือระยะมันใกล้มากจริง ๆ เบรกก็ไม่ทันแล้ว ชนไป รถยังถลายไปตั้งเกือบ สองร้อย เมตร
โห ไกลเหมือนกันนะคะ แสดงว่าแรงปะทะก็คงไม่น้อยเลย
ครับ แล้วภาพที่มันสะเทือนใจมากๆเลยคือ ภาพวัวนอนเจ็บ แล้วมีน้ำตาไหลออกมานะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็พยายามช่วยเต็มที่นะ เอาน้ำให้ เอาหญ้าให้กิน
อืม
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดจริง ๆ ครับ มันสลดใจนะ
เป็นเรื่องน่าเศร้ามากค่ะ แล้วพอดูข้อมูลเพิ่มเนี่ย จะเห็นปัจจัยอื่นอีกนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เรื่องไฟทาง คือข่าวบอกว่าตรงนั้นมันมืดมาก เพราะไฟชำรุดหลายดวง
อ๋อ ใช่ๆ มีประเด็นนี้ด้วย
ซึ่งปัญหานี้จริง ๆ มันส่งผลต่อความปลอดภัยเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่กับกรณีสัตว์ตัดหน้า
ครับครับ มันอันตรายกับรถทุกคันเลยแหละ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ก่อนเกิดเหตุเนี่ย คุณเอ็มเห็นวัวอีกเป็นสิบตัวเลยนะ เดินอยู่อีกฝั่งถนน ก่อนที่ฝูงนั้นจะหายเข้าพงหญ้าไป
อ้าว มีเป็นฝูงเลยเหรอครับ
ค่ะ ตรงนี้มันก็น่าคิดว่าเอ่อการที่มีวัวเดินแถวนั้น มันอาจจะไม่ใช่ครั้งแรก อาจจะเป็นปัญหาที่มีอยู่แล้วในพื้นที่หรือเปล่า การจัดการวัวในเขตชุมชน หรือใกล้ถนนใหญ่แบบนี้ มันก็มีความท้าทายของมันอยู่นะคะ ทั้งเรื่องการควบคุมดูแล
นั่นสิครับ กลับมาที่คุณเอ็มก่อน คือถึงแม้ตัวเองจะปลอดภัยก็จริง แต่รถพังหนักขนาดนั้น ค่าซ่อมก็คงหลายหมื่นบาทแน่ ๆ ก็เดือดร้อนแหละครับ เขาก็อยากให้เจ้าของวัวออกมารับผิดชอบ แต่ประเด็นคือ ตอนนั้นหาเจ้าของไม่เจอ
อ๋อ หาไม่เจอในที่เกิดเหตุ
ใช่ครับ สุดท้ายคุณเอ็มเลยต้องเอารถมายกซากวัวกลับด้วยตัวเองก่อน
ก็นั่นล่ะค่ะ มันก็เลยมาถึงคำถามสำคัญเรื่องความรับผิดชอบ เพราะพอเกิดเหตุแล้วหาเจ้าของไม่ได้ทันที ภาระเบื้องต้นมันก็ตกกับผู้เสียหายไปก่อน ตามกฎหมายแล้วเนี่ย เจ้าของสัตว์ก็ต้องดูแลไม่ให้สัตว์ตัวเองไปก่อความเดือดร้อนอันตราย แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ การตามหาเจ้าของการเรียกร้องค่าเสียหายมันก็ อืม ไม่ง่ายเสมอไปนะคะ
ครับ เข้าใจเลย
มันก็สะท้อนว่า เออ การบังคับใช้กฎระเบียบเรื่องควบคุมปศุสัตว์ในพื้นที่เสี่ยงๆแบบนี้มันอาจจะมีช่องว่างอยู่
สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ มองกว้างๆเลย เหตุการณ์นี้มันเหมือนกระจกบานหนึ่งเลยนะ สะท้อนปัญหาหลายอย่างเกี่ยวพันกันไปหมด ตั้งแต่เรื่องความปลอดภัยพื้นฐานในการขับรถกลางคืน ประสิทธิภาพของไฟถนน
ใช่ค่ะ การจัดการสัตว์เลี้ยงในชุมชนที่มันใกล้เมืองมากขึ้น
แล้วก็เรื่องความรับผิดชอบเมื่อเกิดความเสียหายขึ้นมา ใครต้องดูแลตรงไหนบ้าง
ใช่เลยค่ะ มันก็เลยทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันนะคะว่า จากอุบัติเหตุครั้งนี้แล้วก็ความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีวัวเดินเพ่นพ่าน แถวนั้นอยู่แล้ว หรืออาจจะมีที่อื่นด้วย เราควรจะต้องมีมาตรการป้องกันหรือแนวทางจัดการที่มันชัดเจนกว่านี้ไหม หรือว่าต้องมีประสิทธิภาพมากกว่านี้หรือเปล่าคะ
ครับ คือไม่ใช่แค่รอให้เกิดเรื่องแล้วค่อยมาแก้กันทีหลัง
ถูกต้องค่ะ จะทำยังไงเพื่อลดความเสี่ยงตั้งแต่แรกเลย ทั้งในมุมคนใช้รถใช้ถนน และในมุมของการสร้างความเข้าใจกับเจ้าของสัตว์ และมีระบบดูแลปศุสัตว์ที่มันปลอดภัยกว่านี้ ในพื้นที่ใกล้ถนนแบบนี้ค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อมากๆครับว่า เราจะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกได้ยังไง